สวัสดีพี่น้อง
เก่งนะ
สวัสดีพี่น้องทุกคน มาพบมาพอกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้พาแม่มา
ถั่วใหญ่ดอยร้อย
บ้านนาโบดเลยพี่น้อง
นี่นะ มันชีวิตใหญ่แล้ว
มาแต่เช้าเลยว่าซั่น
ใช่ค่ะ เออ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 ไว้นี่ไว้นี่ไว้นี่
ก็ก็กระแทงไว้เห็นฟ้านะ ไปครับแบบ นี่แหละจับเอาโล
เพิ่นกำลังจัดเตรียมพี่น้องเลย จัดเตรียมหยังอันนี้นะ บ่แม่เฒ่า
โอ้
เตรียมหยังอันนี้นะ
สบายดีพี่น้อง เตรียมเขาจะจะมาขอไผ่ขอไผ่ขอเคย
ขอบ่าวขอสาว
ขอบ่าวขอสาว
เพราะว่าเขาเคย
ขอบ่าวขอ
คนเจ็ดสิบปลายออกมาลงไปทางเบาไปเลย
ถ้าท่านเพิ่นก็สิเป็นงานใหม่เนาะ
เออ
เอานี่งาน
เจ็ดสิบเอ็ดอยู่นี่นะ เจ็ดสิบเอ็ดจะเข้ามาเลยแล้ว
เป็นที่ประเพณีลาวพี่น้อง
พออะไรแล้วนางอายุ บ่นาง อายุก็ยังเท่าไหร่บ่สิบสองปีบ่ เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
ไปดองมือนะ คุณตู่อ่ะ ลูกจะบอก ใช้มาคือการง่ายเลยเนาะเนี่ย
ข้ามนี้
เบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งประเพณี ว่ามันคือกันกับบ้านเนาะ ว่ามันคือกันกับทางไทยหรือบ่พี่น้อง ฝั่งไทยฝั่งลาว โอ้ยตามหญ้าอยู่นี่กะ <laughs> น้ำหญ้าอยู่กุกวาดก้าวไว้ อืม โอ้แหนงหน่อไม้ <coughs> เบิ่งพี่น้อง เฮาสิพาไปเบิ่ง บ่อน จำหุจำคลองพี่น้องเอ้ย
กูมันเที่ยงเนี่ยกว่าพูนก็ได้
ได้แหละเฮ้ย ฉันนี่ร้ายใช่บ่พี่น้องร้ายเนาะ
อุ้ยได้แล้วพี่น้อง
อือหือ
เอามาอีกมาอีกนะสองอัน
นั่งพี่น้อง
ร้ายได้
เฮ็ดหยังก็ไม่ทาอันนี้นะ
โอ้ยว่าน้ำมันน้ำลังแหละ
เออ
จำลุงนาง
หีดน้ำคลองนี่แล้ว
ฮีดคองบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
อืมหีดคลองบ้านเฮานี่แหละ
อืม
ของประเพณีบ้านเฮา
ข้างคืนก็เจ้า
เขาเป็นผ้าเห็ดผ้าถ้ำเนาะ
บ่เฮ็ดก็บ่แล้ว
อืม
แม่น
ประเพณีลาวพี่น้อง
อืมถ้าสินผ้าแพร่ได้หมูตัวหนึ่งผลหมูขอบเคยคำหมากคำยากอก
ประเพณีลาวเฮา แค่นี้แหละ
คือกันเนาะพี่น้องเนาะทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเฮาเนาะ
เลย โอ้ยเรียกเรียกเพื่อให้อิ่มได้
เออ
เอาไม้สีเทียนก็มีสุดๆเด้อนี่ใช่ละ
นี่
คือเดียวเทียน
ประเพณีลาวบ่เคยลืมเคยละสอันล้างพี่น้องเอ้ย
บ่ติดตาม
เฮ็ดต่อต่อกันแต่
บ่าวคำน้ำโมงเด้อพี่น้อง
โอ้เนาะ
เส้นพ่อเส้นแม่มาก็รุ่นเล่นลูกเล่นหลานพี่น้องเอ้ยรุ่นลูกรุ่นหลานบัดนี้
เอาเด้อ ที่ประธานถ่ายไปทางคุณมาลีเนาะตอนนี้ ผมปักประกัน
เสียงว่าบ่ทันมีเนาะเดี๋ยวพอเนาะมันเดิน
อีพ่ออีแม่ บ่พระวัน
บ่คำน้ำโมง
เอากินหมูตัวหนึ่งได้
อย่ามาขอห้อย
ของเฮาบ้านของเฮา
ได้
เว้าให้
ได้
หมูตัวหนึ่งได้นี่ได้
ฟังเนาะ
ลูกอันนี้แหละลูกอีจุ่มโอ้เมื่ออีพ่ออีแม่นี่แหละอีพ่ออีแม่ย่าก็ดีอีพ่อป้าแม่ดาเป็นคนคนตาหน้า
ว้า หมูผักชู
หมูผักชูเอา
หมูเจ้าหมูบอกชู
เออหมูผักชู
เขาเอาโคมเลยล่ะเขาให้กินนี่หมูตัวหนึ่งโอ้ยหมูตัวบางใหญ่เอา
นี่
เออ
เลี้ยงให้เลือกก็ให้
อืม
อยู่ให้กินเนี่ย
อิ่มได้เอา หามหามอะไร
อืม
เบิดแล้วเบิดพ่อแม่
ได้ เออบัดอีพ่ออีแม่ตานายมันไผ
ปู่ย่าตายายกัน
มากิน
เออไผ
ก็บ่จักตัวใด
กันเบิด
กับหูจักมักจีนี่หัวหาง
เออเจ้าให้กินหัวหาข้างไรไม่มีเบิด
มีหมดนี่
เอิ้นเอิ้นบ่สิ
อืม
ผมสุด
คนแหน่
เบิด
เออ
พ่อแม่
เนี่ย
เบิ่งหมู
พ่อแม่นั่น
พ่อแม่ไอ้ไทยไอ้ที่เบิด
นั่งหมูหูมีเบิดหมูตัวหนึ่งเฮ้ยพระสินพระแพร่
เอิ้นพ่อแม่
พี่นางเบิด
ของพระเจ้าพาวานได้
เฒ่าตานายเอิ้นให้เบิดมาเบิ
ไอ้หอแต่เทิง
เบิด
ดทุกคน
มาเบิดเนี่ย
ขู่ขู่ขู่คนหาพามเอา
ญาติพี่น้อง
เงินพันกี่สองใส่โอ้ย
ถ้าเขาบ่ใช่เฮ้ย
เอามันไม่เงินพันเลย ว้าย
พี่น้องเบิดทุกคนแล้วมาอยู่มากินกัน
เอา
มันบ่ฮู้จักมักจีแล้วนี่
ที่เขาแล้วมันนี่ ว่าหมูผักชู
นี่
เอาเอา
อืม
หมูผักชู
หมูบักซูส่งกันอยู่ละหมูตัวหนึ่งเขาขอบเคยให้หมูเมื่อผัวพัน
อืมอ้าวผ้าหวาน
เมื่อหนาตัวมันยังมันก็สูบแล้วไร
จักมาให้เพิ่นกับพี่น้องเอ้ย
เขาให้กินเลยได้นี่ได้เนี่ย
อืม
เอากิน
ให้อยู่ให้กินกินน้ำกันเบิดแหละอยู่
เออกินแล้วละ
อืม
ใจกันนะ
เอากินหมากเขียวผู้เด้อแล้วกินน้ำกินน้ำเอาสะสุถูกผูกขาดน้ำไม่ใช่นะคือไข่มันช่วงของนาลีนี่ธรณี
แม่ดองสองชั้นน้ำกันเบิด
อืม
อาจจะช่วยบุตรผู้ทุกคนพี่ขออีแม่และยาง่องอีพ่อป้านแม่ดาเด้อ
ดีๆมีแห้งนะเขาเป็นเฮือนเป็นซ่านแหละ
เบิดแหละ
คนบุตรผู้คนเอา
อืม อืม
กินให้เบิดนี่หาพามเอา เบิดอีตายนายบุเจ้าน่ะเอากินข้าวกินน้ำเด้อบัดนี้
อืม เราเราเราเฮ้ย
เราบ่นี่
เอากินนี่บ่บ่เราคน
อืม บ่แล้วพี่
นี่
บอกเออ
น้ำตัวนี้
น้ำตาลดิให้น้ำตาลเบิดเลยน้ำตาล
เอา
ขาดเรา
น้ำ
เด้
เลยเด้อเนาะ
ที่ตัวนี้
นี่น้ำตาลอยู่นี่เออเออเราเล่นเบิ่งก่อน
เราบ่นี่
เอา กินข้าวละปุ้งผวานเด้อนี่เด้อเอา
โอ้ย
ออกมาเลย
กินนี่เอา
เอ๊ะ
แม่นแล้ว
ออกมาออกมา
เอาเอาเอาเงินนี่จ้าง
แม่นบ่
อืมอืม
อืม
นี่เด้อเงินจ้างทางเพื่อ
เราบ่
เออ
เด้อหาพามเอาเด้อ
มา
ไปบ่อยมากว่ามาวนเขาได้ให้เขาอยู่ดี
เมื่อแล้วเมื่อไปกินไปมัน
อืมเขาอยู่ดีมีแห้งเป็นเฮือนเป็นซ่านจังลูกปุ๊กขึ้น
ไม่แห้งได้บาทนี้ได้ ให้เขาเป็นชานให้เขาเจ็บเขาไข่แล้วกินละค่ะหาเมื่ออีตายอีนายพระเจ้า
อืม อืม
เอาเอามาง่าไอ้หอดไอ้ถึงกูกูกูคน
เราได้เฮ้ยนะ
เมื่อหนาถูกนั่งนั่งหัวเลยเออเหล่าเอาแล้ว
เบิดแหละ
อืมอ่า
บัดนี้กินเหล่าเอา
กินเหล้ากินยา
อ่าเรายาเมื่อบัดนี้เงินคำก็เอา
อืม เออ
เด้อ
ลองน้ำลอง
จ้างผลเงิน
อีพ่ออีแม่
คอเมื่อ
เป็นหมื่นเป็นอันนั้นพุ่น
จ้างโอ้ย
เงินล้านหนึ่งพุ่น
หมูตัวหนึ่งหาพามาเหล่าก็กินมาพาวานก็กินเงินก็ได้จ้างเมื่อเอา
เออเมื่อแล้วหามเฮาหามเอา
เมื่อหนาเมื่อหน้าอยู่ให้ถามเทิงได้
อืม
ไปถามเขาอีลูกอีจุม เด้ออีพ่ออีแม่ยาง่องอีตานายบ่สุขุทุกคนบ่เจ้าพมเอ้ย
เบิดแหละ
เออบ่ทุกคนบ่เจ้าน่ะกินแล้วเอาเมื่อ
เท่าพ่อเท่าแม่
เออบ้าน
ญาติพี่น้องลุงป้าเบิดทุกคน
เอามาสู่ก็น้องของเจ้ากินพุ่นละ
เอ้ไทยเอ้ที่เบิด
เออ
ทุกคน
หมดทันแล้ว
บ่สู่ทุกคน
บ่จักก็ให้เอิ้นกัน
แล้วเขาอยู่ดีไม่แห้ง
ว่างได้เนี่ยว่างได้เนี่ยว่างได้แต่น้อย
น้ำก็เนี่ยมาใส่น้ำ
โชคดีไหมในวันตูน
อืมคือเจ้าเฮ็ดเอง
งานพ่อครัวพี่น้องทาง
ว่าให้ผู้ไม้ผู้ไม้
ว่ะ
ฮะ
ใช้แล้วไปขันมา
อืม ไปเล่น อืมชมพงก็ได้
สมพงษ์ ยากแล้วสมพงษ์เรียกเหมือนลูกชาย
เด้อคือเจ้า
สมพงษ์มันพองานมันดิ ทำงานมันแล้วเนาะงานเรือนลูกมัน
ฮะเดี๋ยว
ไป
ไทย สบายดีพี่น้อง
สิมาเป็นพ่อครัวบ่บัดนี้
เป็นผู้คั่วแบบนี้ แล้วเลยบ่ได้เป็นเบิ่งคัก
ได้ บ่ซ้ำนี่นะมันถอด
เออได้แล้ว
เพิ่นแล้วเลยพี่น้องไอ้ผู้คั่วกันเลย
บางทีบอกย่าใส่ น้ำตาลใส่
อืม
ข้าวหวานก็ดี
ซิตอนเดียวเนี่ยบ่เริ่มมีหยังนะมันแน่
นี่น้ำตาลนี่มีบ่น้ำตาลบ่แม่ของคั่วนี่
เราป้อง
ข้าวคั่วบ่เบิ่งคักด้วย
น้ำตาลก็ใช้ทง
พี่ข้าวคั่วน่ะตัวน่ะเกลือได้น้ำจัง
เรือบ่นี่โอ้ อันนี้สุรสมั้งนี่
อืม
ทงยางก็หาง
นี่นี่นี่ผู้ชาย
เป็นนัวพี่น้องอันนี้
เจ้า
นั่นข้าวคั่วจังแม่น
เออนี่ของคั่วเนาะ
เออ
นี่เอาน้ำตาลนี่
เอาไหม
นี่นี่เขาจะเอาเองดอกได้เอามาเกี่ยวย่าแจก เอามาให้ เทียน
สิเอาไปใส่ก่อนนี่แต่ง
ไปมือหอ
ไปมือห่อ
ขอบหอ
เราตัวมาของได้นี่นะมาใช้ท้องยาง
เจ้าไม่ใช่แหละ ตัวมา
ได้ได้สั่งได้ก็เอา
เอามาเออได้ดอก
เออเอาไปพอดีเป็นหยังเจ้า
ได้แล้วได้แล้วทำ
สี่ท้องยาง
จะจ้างให้เขาเจ้าเองบ่แม่น
ไปของมันแล้วเนาะ
เอาของตัวเองอืมแต่ที่แล้วมีทางอะไร
ก็ของเฮาเองนี่แหละว่ะ
เอาชิน
ใช้พ่อไอ้ไม้ มันอยู่ในไหน
จัก โทรไปได้บ่หลับโทรศัพท์
ไปปลูกแล้ว
นี่คือตะหม่องมันยังก็เจ็บท้องบ่
ไป
พงแต่เรา พงเราก็วุ่นวายอยู่หัน
โอ้ก็เอาไปให้พ่อไม้เลยเฮ็ดไม่ใช่ก็เอาไปให้ลูก
ลงมา
ลงมา
เห็นพ่อไอ้ไม้แล้วหายโลกคือว่าพวกกูเห็นนะใช่กูปรากฏเห็นไม่ใช่กูลืมแล้ว กูเห็นอยู่ ฮะ
เห็นอยู่ในเฮือนเขา
บอก ลืมกูก็ดี ถ้าเขาให้สมพงก็ได้
ไข่ไปขาตามไข่อีก
ใส่ในหัวมัน
อยากกินไข่เด้อว่าซั่นขึ้นไปเอาไข่อยู่ เด้นั่นน่ะ ลูกจะจุ่มเลย มาเบิ่งทางนี้อีกพี่น้องเอ้ย
นี่นี่ก็ได้ไปหนึ่งได้
อีหยังอะน่ะ
โอ้ยเนี่ยเขี้ยว
โอ้
ของดี
ของดี
พวกสำคัญนี่แหละของไว้มา นางว่ากันหลิน จะบ่าวยังบ่มา
งานขอบ่าวขอสาวพี่น้องเอ้ย
แดงแดงได้กูหาเตรียมใบผาเจ้าเลยเอาไปเลยนางว่ากันหลิน
แต่คนไปเที่ยวกับพันเอามันแปลอยู่ในเมือง
สมมุติว่ามาพี่สมมุติว่ามาพี่
บ้านทำมันมีโมหะ มีแล้วอยู่อ๋อ
<laughs> ว้าวอยู่หอคนใด
พันความยาก
มีอยู่ เขาไปเจาะตังค์นะ ไปเจาะตังค์
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้องพบกันใหม่อีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อน
กลับสบายดี